กับสวัสดี FC แล้วก็ผู้ติดตามรับชมนะครับทางช่องศรีบุญเรืองอะไหล่ยนต์นะครับผม มา
ที่ว่าที่เป็นนั้น
ในวันนี้เรามา test เครื่อง 6BG เสื้อส้มครับโอ้โห
ออกมามันบ่ต้องสาย อันนี้เอาใส่บวกนะสายแดง
เสื้อส้ม
สายแดง
185 แรงครับคันนี้ที่ผมขับมาจาก จังหวัด บึงกาฬนะครับ
จะแตกไปตาเด้อ
ลูกค้าเขาเอาเกียร์นะครับเอาเกียร์ไป
คิดก็แป๊กเลย
นะฮะเกียร์ล็อกกี้นะครับเดี๋ยวมาลอง
ไม่ใช่
test
ก็แป๊กมันถึงเลย
นะฮะไม่รู้ว่า test ดูเฉยครับ เอาจ้อยได้ไหม
ยิบเปิดเอา
มีต้องเฮ็ดได้เลยอ้าว
ตื่นมา
ก้อนมาเลยเด้อ
เตือน
มันถึงหัวผมเก็บไปนี่
เตือน เอาไป เอาไปพี่ ก็ถึกใจบางนัดว่ะ
บ่ เดี๋ยวกูเลย
โอ้ยอกกันสิพี่ยอกกันซื้อ ตกใจตกใจ ที่ได้ผูกแขนมั้งบ่
ต้องแม่มันต้องเลยบวกลบเลย
ฮะเอากระเบื้องดีๆตัวเนาะ
นี่ลบพุ่นบวกน้ำโจกบวกน้ำพุ่น
บ่ต้องทายมาก้อนหูใส่เลย นี่เอาไม่ต้องได้บอก
เอาละเร็ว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 
ลงเสียเลย นั่นแหละลบอยู่ทั้งผีทั้ง บวก
โอ้ยขันดันมาเลยมั้ง งัวเอ้ยออกได้แล้วนะ งัวเนี่ยคนอันนั้นกู งัวเนี่ยกู ตาติดขึ้นจากที่วันต้นเลย
ใช้แดงที่ใช่นี่ นี่มั้ง
เอาคือไม่ขึ้นควันขึ้นอย่างสั้นพี่
ดู
ถอดออกแม่ถอดท้ายออก
ฮะ โอ้
อันนี้ลบนี่ใช่ครับลบไปเลย นี่
ลบ
บวก
บวกบวกต้นที่แล้ว
แม่คิวกึบเลย
ผมเป็นอันที่ซื้อบ่
เอาเจ้าหาบ่เห็นดีพีเดี๋ยวนี้
มันก็ถือได้บวกลบเลยไหม
ฮะ ฮะ
ลบก็ใช้ลบบ่แม่นมันก็ถือตัว
ลบลบลบ
บวกใช้บวกลบใช้ลบเลย
มันใส่ไม่ใส่จังใส่จังสั้นน่ะนะ เอาดึงออกมา นี่ใส่สองตัวนี่นี่นี่
ใส่ยัง
โอ้ไปใส่อย่างนะจังสั้นน่ะนี่ใส่สายตัวนี่นี่นี่สายยังนี่ตัวนี้ไอ้ขั้วยังนี่ โอ้ไปคีบใส่มันมีเสระเบิดใส่หัวแล้วพี่ นี่สายลบนี่
อันนี้สายบวก
นี่สายลบคีบใส่ลบนี่เอาลบมาใส่ บอแยก เออนั่นละ คีบอ่ะนี่
เอา
โอ้ เปิดปอกแป๊กนี่ปอกแป๊กเลย เปิดปอกแป๊กเร็ว กดขึ้น
ชู
เออ
ไปแห้งดูไปแห้งดู
ตัดเอาเลยให้มันตัดเอาลงมาเลยบ่ต้องตัดแล้ว
ตัดยังเดี๋ยวนี้ มันบดติดได้เนี่ย
เอาไปตีได้ไหน
มี บอกแป๊กเอาขึ้นไป
แล้ว มันสายบ่ได้พ่วง
สายดินสายดิน โอ้ยสายมันหลุดเลย
อย่าพ่อลงกัน
สายมันหลุดกัน
โอ้
สายนี่สายลบน่ะ หัวมันออกของนู่น
โอ้ยเป็นยังไงเว้ย ยาที่ไหนนี่ ไอ้ไม่ให้เที่ยวกูย่างนี้เลย
ใส่เดี๋ยวนี้
เอาไป13มานะเที่ยวกันไป
บ้านหัวมันออกครับ
เจ้าขึ้นไปนี่ใส่ลบนี่
โอ้ยหนีเลยเว้ย
มันบ่ได้เกี่ยวกันล่ะครับอันนั้นไอ้จอย
มันก็บ่ติดนะ
เจ้าดึงสายนี้ขึ้นก่อนนะปอกแป๊กก่อนนะเจ้าคีบก่อนนะ
กูก็คือเอาขึ้นแล้วเห็นบ่นี่
บ้านสายหัวมันหลุดครับ
บ่เกี่ยวกันบ่เกี่ยวกันเอาขึ้นลงกันนะติ่งตัวนี้ก็นะปอกแป๊กก่อนนะ
บ่ดังจัง
เอาตัวนี้มาคีบใส่ตัวนี้เลยพี่ใส่แดงๆนี่คีบใส่เล็กเลย
มาแล้วมาแล้วลูกชิ้นมาแล้วลูกชิ้นมา
เดี๋ยววางไว้ก่อนพี่
บ่มีไฟจับๆนี่
ปิดปอกแป๊กหรือเปล่า
มันเลยผม
เปิดปอกแป๊กมันมีไฟครับ เอาเปิดปอกแป๊กเบิ่ง
บ่ได้เปิดดอกบ่ได้เกี่ยวกันครับปอกแป๊ก
นี่มัน
ต่อเรือบ่น่ะกลัวบ่เคารพ ทางนั้นน่ะ ฮะ โอ้ ใส่ได้เป็นใส่ได้บุ
โอ้มันสายมันขาดหมดแล้ววะมันทำได้
เจ้าตัดจังไดแล้วมันมุ่นหมดละ เอ
บ่ติดตกสายยังขาดบ่แห้งแล้วสายผมนี่
มันมีไฟป่ะเนี่ยพี่
โอ้ยมีผมแตกปุ่มเลยจริง
คือบติด บ่ สายบวกเจ้าต่อถือบ่เดี๋ยวนี้ มันมีไฟจากแปดเลยเดี๋ยวกันนะ
เฮ็ดนี่มันสู้เบียดอยู่นั่น ย่านสายทางนี้เขาตัดบ่แล้วมันก็สตาร์ทยิงกุญแจ มึงเอาไฟสู้จังเม็ด
ยกไอ้หม้อนี้ไม่ใส่ด้วยนี่ มันมีไฟเลยอ่ะไฟมันบอกปลาแหลนไปเลย ยกหม้อเลย
สายมันขาดบ่แล้วกูว่า
ห่วย เจ้าเฮ็ดจังไรมันขาด เปิดปอกแป๊กกันนะพี่ ก้มลงเปิดปอกแป๊กข้างในกันนะมันแป๊กวะ
อ้าวมีเป็ด
กดไป
กดแล้ว
ฮะ
กดแล้ว
มันบ่มีไฟคอยเบิ่งอยู่นี่ ไฟขั้วรวม ขั้วรวม
ว่าอันนี้แม่มันแตกแม่น้องหวังแม่
ขั้วมันรวม
เอาเดี๋ยวมีด
นั่นแค่ว่ามันเถียง
เอาสตาร์ทมึงกันนะ
นั่นเห็นวะ
โอ้ไฟออกไฟเลี้ยวออก ครับเชิญครับเชิญ ระวังหัวเลย เต็มที่เลยเพราะว่ามีมอเฮ้ยยังล่ะ เต็มที่เลยครับ6BG เสื้อส้มกองคู่ คอท่อแตก โอ้ยเสียงตู้ ข้าไปเก็บเลยเล็บ ไอ้จ้อยเนี่ยข้าไปเก็บเลย เอา เอียง
ดับ
ดับบ่โอ้นึกว่าทางนี้ทอดโมแบตดับซะดอกก็จะแจ๋วแท้วะ <laughs> ไป มาเช็คเบื้องเกียร์ ข้าไปเก็บเลยหมอแบต